สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาใส่กรอบป้ายทะเบียนกันนะครับผม เอ่อก็ป้ายเก่าก็ได้ พังครับ โอ้ยึดขาดครับผม เราก็ซื้อกรอบมาเปลี่ยนใหม่นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาใส่กันครับ ก็จะมีน็อตมาให้ด้วยเรียบร้อยนะครับผม เลือกไอ้มุมให้เหมาะนะครับผม แล้วแต่เราจะเลือกเอานะครับตำแหน่ง ก็ใส่ด้านนี้นะครับผมเข้าไป บางคนก็ใส่ด้านนี้มันจะไม่ได้ครับ มันผิดครับผม ต้องกลับด้านนะครับ ใส่ด้านนี้ น็อตตัวเมียจะอยู่ด้านในนะครับ ก็เรา ตั้งศูนย์ให้ตรงนะครับ แล้วก็ เตรียมตัวล็อกน็อตนะครับ ก็ขันให้แน่นนะครับผม แล้วก็เราก็มาใส่แผ่น ป้ายทะเบียนเข้ากับไอ้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่น็อต ตัวผู้ตัวเมีย ล็อกประกบครับผม ก็ขันให้แน่นเลยนะครับผม น็อตก็มีสี่ตัวครับ ข้างละสองนะครับผม เผื่อใครซื้อป้ายทะเบียนมาใส่เองนะครับ ก็ง่ายๆครับผม ก็เรียบร้อยครับผม ง่ายๆครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับที่รับชม